السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم وقام سنتي قام يتاجع الله سبحانه وتعالى جم بسوب دا بندا في نون فروم ستا تي كم لا هيك يرب كان تلوي دان تجويد تانغ ستاني ترتاد يا تيم تي في تي في ستا شون يوناك كنا نينا กับผมมันสุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา5นาฬิกาจนถึง6นาฬิกาตี5จนถึง6โมงเช้ากับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตตจวิตเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอักขระในทุกตัวอักษรให้เหมือนกับที่ประทานให้กับท่านนบีมศสละละฮวาเลหิวะสลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงอักษรเดียวพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ขอให้เราท่านทั้งและท่านทั้งหลายนั้นจงชุกดขอบคุณต่อพระองค์ลอสุบฮาห์นหัวตาลากันให้มากๆนะครับกับโอกาสดีๆแบบนี้นะครับในการเรียนรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนะครับขอลอสุบฮาห์นหัวตาลาได้ทรงผูกประทานความดีงามนะครับความบริการนะครัเกิดขึ้นนะกับพวกเราทุกๆคนนะครับอัลลอฮุมะมีนพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนะขอให้พวกเราทุกคนนั้นนะครับ ได้แชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จักนะครับกับการเรียนรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานกันนะครับในวันนี้อัลฮัมดุลิละนะครับก็ฝากพี่น้องครับตามมาเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์680140931ครับผมอัลฮัมดุลิละครับนะก็ถือว่าเราได้ร่วมกันนะครับในการที่จะนะให้นะสถานีนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับเพื่อที่จะให้รายการของเรานั้นได้มีโอกาสนะครับได้ทําเพื่อนะครับสังคมของเรานะครับนะมดุลิละพี่น้องที่กำลังมองไรครับเราได้ตะลุยกันมานะครับมาจนถึงเวนาทีนี้นะครับนะถึงในสซลอนนาเซียรแล้วนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับแชร์นะครับแชร์ความดีนี้นะครับนะ นะก็ขอร้องสมาตาลาได้นะทรงนะโปรดได้ตอบรับนะครับการงานของพี่น้องทุกๆท่านนะครับอัลลอฮุมะอามีนะครับเอาล้วครับพี่น้องที่กระลบังหลยครับเราไปนะครับทบทวนอัลกุรอานกันก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับในสุราะอัลฟาติฮาแล้วก็สุราะอันนาซิอาต์คับผุมสุราะอัลฟาติฮา اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سوره النازعات بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى <applause> اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى صدق الله العظيم.الحمد لله พี่น้องครับโอ้โหช่วงนี้อากาศเย็นนะช่วงนี้อากาศเย็นนะครับนะพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องนะครับก็นะครับให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันได้ดีด้วยนะครับนะรักษาสุขภาพกันได้ดีนะเนื่องจากว่า ในช่วงนี้อากาศเย็นอยู่พอสมควรเมื่อคือนนั่งตากน้ําค้างนะครับอัลลอฮฺักบร์มาชารลอคเรียบร้อยเลยรับเสียงแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีแรงนะครับยังมีแรงในการที่จะามาร่วมนะครับทบทวนก,นกันกับพี่น้องทุกๆท,ท,ท่านนะครับนะ้าฮามดุลละณนะขณะนี้นะครับเราลุยกันมาถึงในสุลักอันนาซิอาตนะครับขึ้นอายะหที่23 ขึ้นอายะที่2ี่แล้วนะครับนะขึ้นอายะที่2ี่แล้วพร้อมกันเรียงครับพี่น้องที่เคารพองไรครับพร้อมกันเรียงครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนะไปตะลุยกันเลยนะครับไปตะลุยกันเลยนะครับนั่นทะำดูและนะครับวันนี้ร่างผมจะละลายนิดนึงนะครับนะพี่น้องั <laughs> มดลแลละัมดลิลขอราสมัตาลาได้ทรงโปรดประทานความดีงามนะครับ แล้ววันนี้เตรียมตัวกันดีดีนะครับขึ้นเลขที่1ใหม่เลยนะครับนะขึ้นเลขที่1ใหม่นะครับนะนะก็ขอดูอาต,ต่อพระองค์ล้อสุบฮานะหัวตาละให้พระองค์ได้ทรงโปรดป,ประทานความดีงามนะครับให้เกิดขึ้นนะกับพวกเราทุกๆคนนะในการเรียนรูอ้อัลกุรอ,อานกันนะครับสมุดปากกาพร้อมนะครับสมุดปากกาพร้อมนะครับพร้อมที่จะอะไรครับพร้อมที่จะลุยกันไปนะพร้อมที่จะลุยกันไปวันนี้ขึ้นอายัที่23 นะครับ23แล้วก็24%นะครับนะใครที่ยังไม่พร้อมใครที่นะครับยังเรียกว่ากำลังเตรียมตัวอยู่นะครับก็รีบนะครับนำนะครับสมุดกันขึ้นมานะครับจริงๆแล้วถ้าเขียนอันกุรอานหรือเขียนอายะที่เราจะเรียนกันเอาไว้นะครับเตรียมกันเอาไว้เลยเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะได้ไรครับได้ลุยกันนะครับได้ลุยกัน ได้ลุยกันอย่างตออ่อเนื่องเลยนะครับได้ลุยกันอย่างตออ่อเนื่องเลยนะครับนะอัลฮัมดุลิลละวันนี้เราขึ้นที่23และ24พี่น้องที่เคารพทั้งใจครับอัลฮัมดุลิลละถ้าพร้อมแล้วเราไปตะลุยกันเลยครับผมอัลฮัมดุลิลละนะครับในอายะที่ยี่สิบสามและอายะที่ยี่สิบสี่ครัาดา ฟ้าชารฟ้าแนดนะครับอักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากรหัสตัจวิตว่าปอพอริมฝีปากพ่นลมเดี๋ยววันนี้1ถึง4นะครับนินชาอัลเอาหนึ่ถึง3าแล้วกันนะ1ถึง3นะครับเลขที่1ถึงเลขที่3นะเตรียมตัวกันได้ดีนะครับนะนะมาชาอัล ฟันบนแตะริมปากล่างพ่นลมออกมาครับผมอักษรฟานะครับถัดต่อมาอักษรฮาเล็กฐานเกิดอยู่ส่วนกลางของลำคอกอคอกลางลำคอพ่นลมเสียงหลวมไหลเช่นเดียวกันอักษรฮาเล็กถัดต่อมาอีกนิดนะครับนั่นก็คืออักษรอะไรอักษรชีนนะถัดต่อมาอีกนิดก็คืออักษรอะไรครับอักษรชีนชีน เชนฐานเกิดอยู่ที่กลางลิน้นกอลอกลางลิน้น,แบบรรแบบนพ่นลมแบบอะไรครับแบบกระจายนะพ่นลมแบบอะไรแบบกระจายนะพี่น้องได้ยินเสียงผมชัดเจนนะอนออนโอเคชัดเจนัมดลิล้วนะครับพ่นลมแบบกระจายมีการตะฟัชีเกิดขึ้นมีการตะฟัชีเกิดขึ้นอักษรเชนนะครับอักษรเชนฟาฮาชาระ เมื่อสักครู่นี้ตัวฟาเราเจาะประเด็นไปแล้วเอา้าโยงมานี่ครับผมผมเชื่อว่าคนท,ที่ติดตามรายการของเรานะตะลุยแดนตะจวิดเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าใจในเรื่องของมคอรียุรฮูรูฟกันอย่างเต็มที่น,ลลนะทำดีแล้วนะเข้าใจในเรื่องของมคอรียุรฮูรูฟกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วฝันบนแตะริมปากล่างครับอักษรฟาต่อมาครับอักษรนูนนูนฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดกลางเหงือก ปอลอกองอปลายลิ้นจรดกลางเหงือกนะหรือเพดานปากด้านบนนั่นเองนะครับนะเพดานเหงือกด้านบนนะมาฉลอความยาวเป็นอะไรครับความยาวเป็นตอเบีอีนะครับความยาวเป็นต่อบีอีความยาวเป็นต่อเบีอนะรยยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่สองคาราตนะนะครับ อยู่ที่สองฮาโลเนตความยาวเป็นตัวบีีอยู่ที่เท่าไรครับอยู่ที่สองฮาโลเนตขอบคครับครับฉากเลื่อนนะครับความยาวเป็นตัวบีอออีอยู่ที่สองฮาโลเนตอยู่ที่สองฮารลกตเนะ่ครับมาชาร์ลเนี่ยครับแล้วก็ถัดต่อมาครับอักษรแดนถัดต่อมาอักษรดดน ถัดต่อมาอักษรแดนแดนฐานเกิดอยู่ที่ปลายลินนนลออลยล้นจรดโคนฟันบลคฟปลายลิ้นจรดโคนฟันจริงๆแล้วอักษรดานเป็นหนึ่งในอักษรที่มีการอะไรมีการสะท้อนเสียงแต่เขายังไม่สะท้อนนะครับ <c oughs> นอกเสียแต่ว่าเขาจะมีสระสุกูลหรือไปตายอยู่ที่ท้ายนะครับ <c oughs> ความยาวเป็นอยู่ที่สองรารกัดเป็นตัอเบีรอรัสมีนะครับมีลิฟเล็กอยู่นะครับ فحشر فنادا. فحشر فنادا. فحشر فنادا. اوكي فقال انا ربكم الاعلى. فقال انا ربكم الاعلى. อักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากเช่นเดียวกันเมื่อสครูนี้เจาะประเด็นไปแล้วแต่ไม่เป็นไรขอเขียนอีกทีนึ่งละกันปอพริมฝีปากพ้นลมนะริมฝีปากพ้นลมนะมาชาลลอักษรกอฟฐานเกิดอยู่ที่โคลินคอลอพอโคลินเสียงแผลง อ่านะครับนะฮัมูริ้ลโคลินเสียงอะไรเสียงแผลงความยาวเป็นตัวบีอีกเช่นเดียวกันครับก่อนหนะ้าอลิฟมีสระฟัทักยาวอยู่ที่สองฮารากัตฟะโก,ก,ก,กลฟะโกลนะครับฟะโกลนะฮัมุลิลลมัมาชาลลฮ์นี่ครับ อักษรลามฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเหงือกหรือเพดานเหงือกเพดานปากด้านบนนะครับนะปลอกงวันนี้1นถึงสนะครับก็อธิบายอายะที่ฉันรักเหมือนเดิมนะรู้สึกว่าจะยังไม่เคยอธิบายนะครับนะเพราะนั้นเตรียมตัวกันให้ดีนะครับฟโะโอลอนรบอักษรฮัมจักฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอ ล้อคอลึกสุดของลำคออ่าลอคอลึกสุดของลำคอ,อ,อ,คอ,อ,ำคอนะครับนูนมอสกูลนี้เจาะประเด็นไปแล้วเอ้าโยงมานี่ก่อน <c oughs> คำนี้นะครับจะอ่านว่าอานะนะครับมีเลขศูนย์อยู่บนอาลีฟไม่มีค่าเพราะฉะนั้นจะไม่ถูกอ่านนขณะอะไรครับณนะขณะอาะ่านวอซอลาน ا ฟะกอลอานะออานะ คำนี้แปลว่าฉันในอันคุรอานคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าฉันนะครับฉันอันน่ะนเพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านสั้นนะไม่อ่านยาวนะครับไม่อ่านยาวนะนะครับ้องดูให้ดีนะคำนี้จะไม่อ่านอะไรคำนี้จะไม่อ่าน ยาวนะครับจะไม่อ่านอานานะจะไม่อ่านอานานะเห็นไหมครับนะนะเพราะนั้นดูกันได้ดีนะเราจะไม่อ่านว่า ف ق ا น ا أنا فقالا أ ن บุกุอ่านะจะไม่อ่านอานานะครับจะอ่านอานะนะครับถึงแม้จะมีสระฟะาท้าอยู่ก่อนอลิฟก็ตามแต่อลิฟตัวนี้จะไม่ใช่อักษรมัดนะครับ มองไม่เห็น0ูเปิดอันคุรานดูได้เลยครับผมาบางเล่มจะเป็น,นมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้โอเคนี่สุดยอดเนี่ยศย์ตัวเล็กอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ,นนเ,นรบนเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับอ่าเนี่ยเขาจะมีเลขศูนย์วงกลมอยู่บนอาลิฟนะเพราะฉะนั้นคำคำนี้เนี่ยนะครับนะถ้าหากว่าเราอะไร เราไปเจอนะครับส่วนมากก็จะมีอะไรครับมีเลขศูนย์อยู่บนอลิฟคำคำนี้จะไม่อ่านยาวอลิฟนี้จะไม่ถูกปฏิบัติงานนะครับจะไม่ถูกปฏิบัติงานนะครับนะโอเคประชารอรอเรือสีแดงรอหนาะรอหนาะรอเรือสีแดงรอตัฟคีมมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับสระ ฟะฮะรับบุกุรับบุกุนะครับอักษรบาฟะกอล فقال أ ن ุ ر ุ ك م ا ل า ع ل ى บุกุอักษรบาเช่นเดียวกัรตัชดีดนะครับเน้นธรรมดานอทอเน้นธรรมดานะครับเนะ้นแบบอะไรเน้นแบบชิดดัก่ามาชาอัลลอฮ์บาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปาก รหัสจะตวิตปอปาก่อนนะครับยังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆนะทำอยู่แล้วมาชาลล์ฟะกอลอานา็อบุกุมุลอักษกรกาฟฐานเกิดอยู่ที่ไหนกาฟฐานเกิดอยู่ที่โคล,ลินพ่นลมคอลอพอโคล,ลินพ่นลมคอลพอโคล,ลินพ่นลมนะครับพ่นลมแบบแน่น อักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ไหนริมฝีปากปากบนปากล่างแตะกันปากบนปากล่างแตะกันพี่น้องปากบนปากล่างแตะกันอะอิสฮาร์คอมเมริยาเกิดขึ้นครับ บอกว่า ا ر ่านารับบุมลามกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ลามเราก็เจาะประเด็นไปแล้วใช่ไหมเอ่ยฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นละหลังลิ้นจรดกลางเงือกนะครับมาาโยงมานี่ก่อนอ,อักษฮรฮัมซาฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอลอคอลึกสุดของลำคอเต็มตัวกันให้ดีนะครับหนึ่งสวันนี้อายะที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ คนที่1เลขที่1และเลขถึงเลขที่3นะเตรียมตัวให้ดีนะนะวันนี้นะขออนุญาตนะครับเพราะว่าเวลาซูบปอของเราก็ร่นลงมาเรื่อยๆนะครับหัมซาฐานเกิดลึกสุดของลำคออักษรออินฐานเกิดอยู่ที่ส่วนกลางของลำคอคอคอกลางลำคอมีการเอื้อคอเกิดขึ้นลมลา,มลานะครับตัวบีรอสมีความยาวอยู่ที่2 h ฮาลากัตนะครับอักษรลามมาสักครู่นี้เราก็เจาะประเด็นไปแล้ว นะเช่นเดียวกันนะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนะในเรื่องของตจนีวิตนะครับในเรื่องของตจนีวิตนะครับเพราะฉะนั้นกนะ็ขอให้พวกเราทุกคนนั้นพยายามที่จะเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวกันไปนะครับทำหนึ่ะขอรอดสมบตาิลาได้ส่งผัวประทานความดีงามนะครับให้เกิดขึ้นกนะับพวกเราทุกๆคนในการเรียนรู้

والناشطات نشطا والسابحات سبحا هذه أعان باب مريان حركات نكب سباي سباي ما يتون كن سوغ علي فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة Uhm أإذا <الانتخيذ> كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة. نعم، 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 نعم نعم فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى <applause> Good morning, I'm like, هاي فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال ارساها متاع لكم ولانعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما وآثر الحياة الدنيا جزاكم الله خيرا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم สุักล่อหูลาสุีมาฉลองโอ้ยหลายสูตรเลยเนี่ยดื่มน้ำขิงใส่มะนาวฟ้าทลายโจรเลยกินเลยกินใบสดๆเลยโอ้โหกะบุลันขมปื๊ดเลยเนี่ยคุณสวยดีนะครับมาฉลอตัวเองก็เป็นหวัดและชาแาะฉลองคอให้หายกันไวๆนะครับนะมาาลอดื่มน้ำขิงอุ่นๆนะอันนี้กะมุริยานะครับใส่มะนาวค่ะอาจารย์ได้ผลดีมาฉลองเดี๋ยวเช้านี้ ต้องไปตลาดเท่าแล้วนะไปตลาดต้มน้ำใส่หอมใบมะกรูดอ่าฮะคาแล้วสูดไอเข้าจมูกนี่นะคุณหมอถ้าน้ำนะใสออกมาต้องทานยาลดน้ำมูกมา샬ลลอล้างจมูกด้วยน้ำเกลือด้วยดูวิธีล้างใน Youtube ได้มาช샬ลลออย่าจากุมุลคอนในช่วงนี้ไปรับฟังเสียงกระดานไปละมานฟัดดูซูบีกันก่อน เตรียมตัวกันดีๆหนึ่งถึงสามครับผมขอเชิญทีมงานครับ